สามสองหนึ่งไปหนึ่งสองสาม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 ไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
ให้ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ย่ำขาไว้นะคะ
ชาวนา
เป็นแมมโบ้สามจังหวะฝั่งซ้ายบ้างนะคะทุกคน สามสองหนึ่งไปหน้ากลางหลัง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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งย่ำขาไว้นะคะย่ำเท้าไว้ ต่อไปเป็น easy walk ข้างขวานะคะบนบนล่างล่างนะ สามสองหนึ่งไปบนบนล่างล่างบนบนล่างล่าง อู้
บุญมีพบกัน
ไปเรื่อยๆนะคะ
ได้จะได้อาว
บนบนล่างล่างบนบนล่างล่าง
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
บนบนล่างล่าง
ใส่ข้าวที่ก็จะไม่พอ
อีกรอบหนึ่งก็ย่ำขาค่ะมาจิ้งไว้ เก่งมาก ต่อไป easy ซ้าย